เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดี ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัดกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี้จะมาเล่น มายคราฟ นะครับในเอ้ยแป๊บลืมเลย ไอ้ลักกี้หมูนะครับผม ลักกี้หมูลักกี้หมูคืออะไร ไม่ใช่หมูเนี่ย ลักกี้หมูครับลักกี้หมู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  หมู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  ใส่นี่ไปครับ เข้ากลับไป คือทุกคนอาจสงสัยว่าลักกี้หมูคืออะไรคืออันนี้ครับลักกี้หมู อันนี้มันลักกี้หมูที่ผิดพลาดผมก็การผิดพลาด ยิ่งใหญ่หลวง ใช่ไหมเปิ้ลนี้ก็ใส่หัวไปนะครับ จะมา เปิด lucky block นะคะผมผมจะมีแค่ดาบแล้วก็ เสื้อเสื้อเสื้อเหล็กแค่นั้นนะครับแล้วก็ เกง กางเกงหนังกับรองเท้าหนังแค่นั้นครับ แล้วเราก็ต้องไปผจญภัยครับผมถามว่าจะเอาลักกี้หมูไปสู้กับอะไรนะครับเราจะมาสู้กับ เวสนั่นเองผม เวสครับผมที่มี เวสหมดสิบตัวครับ เราจะใช้สู้กับลักกี้หมูประมาณยี่สิบห้าแล้วกันนะ เดี๋ยวจะปรับเป็น game mode แล้วกัน ฆ่าตัวตายแป๊บ เขียบขอตัดคลิปเลยโอเคผมก็ เราเข้ามาสู่ลักกี้หมูเลย เราจะหยิบของมาให้หมดเลย โอเคก็หยิบทั้งหมดก็หยิบไข่มาช่างมันครับสามารถแบบเพิ่มโชคได้นี่ถือว่าดีมากๆเลยครับ จะหยิบลักกี้หมูมา เฮ้ยไม่ใช่ดาบเว้ยลักกี้หมูเว้ยเออลักกี้หมูแล้วก็ดาบ ถามว่าเราใช้ดาบตีหมูเราไม่ใช่ครับใช้มือธรรมดาตีแหละอย่าได้เบสอย่าได้เบส เบสหรือเปล่าวะ ไม่เบสก็วินเทอร์เออวินเทอร์นะครับ วินเทอร์ โอ้โห โอ้ยหนูโง่เว้ยนี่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  นี่นี่ อะไรวะไม่มีอะไร โอ้ my god นั่นไงครับผมพูดไม่ทันทันนะคะไม่ทันหัดคำเลยครับ มาจริงเอ้ยเดี๋ยวนะมันเบสจะมันจะมีวันตายด้วยครับผมก็คือ เราต้องรอให้มันตายเองครับผม ใช่หรือเปล่า มัด นี่โอ้ไม่ไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วขอโทษครับ โทษขอโทษขอโทษ ปรับเกมปรับโหมดแป๊บ เจอเบสอย่างนี้นี่ แทบตายนะครับ แหลกเลยเครื่อง เบียนหายไปแล้ว โอ้ยแล้วเครื่องกูเล็ก โอ้ยก็มันไม่ได้แหลกเพราะอะไรอะบล็อกมันหล่นเนี่ยบล็อกมันโอ้โห เก็บก่อนจะได้หายแหลก โอเค เก็บแค่นั้นแหละหายแหลกแหละ บล็อกพวกนี้เกะกะจริงเลย โอเคมา ไปครับอย่าเป็นอันโชคร้ายเหอะโอ้โห ไม่โชคร้ายมากเลย โชคร้ายมากเลย My God เออใจเย็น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 จะลงพื้นอะไรเพื่อนใจเย็น ใจเย็นพักพวกใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้ยตายโอ้โหเกิดมันโก้คันเลยตุ กลายเป็นโก้คันไปเลย จะเคลียร์กับลูกพวกนี้ยังไงดีวะเนี่ย รอให้มันมานะผมผมจะตีมัน ตี มาไฟกัน เยอะเยอะโอ้ย ไปแล้วโอ้บินอีกแล้วเป็นไอรอนแมนเลย นี่กูทำ skin เป็น skin ไอรอนแมนกูบินได้เลยเนี่ย หายโอ้ shit โอ้ shit เลยแค่ดวงเดียวอย่ามาเลย นะ อย่ามาเลย อย่ามาอย่ามาอย่ามาโอ้ shit ต้อง ภาวนากินอย่างเดียวครับผม โอเค ต้องรอด ไม่รอด โอ้ย shit โอ้ my god ปีนี้กูจะได้สู้กับไอ้นี้ไหมเนี่ย มา ติ๊กโอ้เยี่ยมขอบคุณ โอ้โห อืม กับไอรอนแมนรอบสองเนี่ยใช่ไหมเอาไว้แล้วเกาะหายไปไหนหมดอ่ะ เดี๋ยวนะ เกาะ เกาะ ว่าอยู่เกาะหายไปไหน เฮ้ยเกาะใช่ไหม นั่นไงกูว่าแล้วมันจะปล่อยมา ไปแล้วไปแล้ว ไม่ได้การแล้วเราต้องหยุดไอ้ลูกเรือนี้มา จะมาหาผมจุ๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันจะมาตุยผมมันจะมาตุยผม ช่วยด้วยเอ็นโพได้เลยนี่เนี่ยไปแล้ว ว้าวโอ้ยอันนี้จะอันนี้เจอฟรีครับอันนี้เจอจากไหนไม่รู้ ตีดูครับ โอ้ของดีมากไปละ อยากถามนะครับว่า Lucky Pig นี่มันมีอะไรดีไหมครับ มันมีของดีอยู่ครับ แต่ของดีจะหายากมากครับ คือสรุปง่ายๆคือของดีอะมีผมเคยเจออยู่ เคยเจออยู่ก็คือ ชุดเกราะเพชรเต็มเลยนะครับ แต่อันนี้แม่ง โอ้ แย่สุดครับโอ้เจอแล้วครับผมอันนี้ผมปรารถนาโอ้โห ใส่เสื้อใส่กางเกงใส่รองเท้าไอ้พวกนี้ก็เป็นขยะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ทิ้งของแป๊บ ทิ้งของไม่สำคัญแป๊บ ทิ้งไปครับผม โอ้โหเกาะอะไรวะเนี่ยกูทิ้งหมดเลย เฮ้ยก็จะทิ้งแต่แต่ละอันนี่ทำมันก่อนเลย เดี๋ยวมานะ สไปเดอร์แมนนะ ไปไปโอ้ยอันนี้รับไม่ได้แล้วอืม อืมไอเนี่ยผมเกลียดมันตั้งนานแล้วเนี่ย อือหือดูมันปลามาโคตรเร็วเลย นี่กดแฟตนี่เนี่ยนี่ไงเอาไปแดก อือหือ อือหือ โอ้ my god skeleton skeleton พี่เกลพี่เกล เออวันแล้วลืมเสกอาหารมาให้ตัวเองเลย Oh my god Oh fuck you Oh my god โอ้แย่แล้วครับท่านผู้ชม นั่นหายไปแล้วอ่ะโอ้โห โอ้ skeleton มาแล้ว สเกลมาแล้วไอเกลไอสเกลสเกล โอเคทางเข้าโอ้ ผมเจอนี่ที่ผมวิ่งเลยฮะ part นี้ก็จะได้สู้ Wither ก่อนไหมเนี่ยไอ้ชิบหาย ไป จับเล็กกันคิปเปิดโอ้ย โอ้ยของกากจะชนะมันไหม โอ้ my god เออช่างมันนะครับของกากก็ยังไหวครับผม เดี๋ยวโอ้ไข่ monster หายไปอีกอันนี้หนักกว่าเดิม อะไรหาไม่หายแม่ง โอเค เสกมาใหม่แป๊บสิบตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ขออาหารหน่อยเถอะ ขออาหารหน่อยเถอะแค่น่องไก่อย่างเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยว ขอแอปเปิลด้วย ไม่ใช่แอปเปิลหกสิบอันนะผมจะกินแค่สิบอัน นี่ครับผม จริงผมได้แอปเปิลทองนะแต่แม่งเอ้ย แอปเปิลทองมาอีกมา จะกินแอปเปิลทองแค่ห้าลูกนะครับแล้วก็ คนนั้นสิบอัน โอเคไม่ในการไม่เสียเวลาผมจะ แหลกเลยแล้วกัน โอ้โหโอ้โห อืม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 ตายหนึ่งอืม โอ้โหโอ้โหปาล์มเยอะเกินไปไหมเยอะเกินไปไหมเยอะเกินไปไหม อีอี โอ้ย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 กูสัญญาเลยว่าพักหน้าที่กูมาเล่น Lucky Block นี่กูจะไม่ใช้ Lucky Pick อีกแล้วนะ แล้วอาจจะมีอีกนิดหน่อยครับสำหรับโอ้ยอือหือไอ น่าเซ็นเซอร์แล้วพักนี้ กูกินแค่หนึ่งอันกูก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย โอเคโง่โอ้ยพี่ขี้โกงเอ้ยน้องขี้โกงอ่ะเอ็งขี้โกงอ่ะใช้เนี่ย เออมึงขี้โกงอ่ะมึงอ่ะเสกมาอ่ะโอ้โหมึงก็ชนะดิหายก็หายไปดิ เออก็ขออภัยด้วยนะกันนะครับในเรื่องนี้โอเคงั้นวันนี้เขาต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม ไว้เจอกันใหม่ พักหน้า กับ Lucky Pick บ๊ายบายครับ กด subscribe ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บายสักทีโอ้ยมาจะจบ Holy shit.